สวัสดีครับผมพบกับผมหนึ่งนะครับกับเกม poke saga นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาสุ่มกาชากันนั่นเองนะครับ ก็วันนี้มีเทพการันตีด้วยนะครับหนึ่งตัวนะครับ ก็กิจกรรมวันนี้นะครับเป็น zoroark นะครับเป็นตัว buff ธาตุความมืด ก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะก็เลยจะมาสุ่มเลยนะครับ มีเพชรอยู่ สามหมื่นห้าพัน กว่านะ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ ก็มาจัดเลยดีกว่าเดี๋ยวขอดูก่อนว่ากี่รอบว่าแปดรอบนะครับผม มาเลยดีกว่า ครั้งที่หนึ่ง เออจริงๆแล้วต้องไปแลกแผ่นดีกว่านะมันจะคุ้มกว่ากันเยอะเลยนะครับปึ๊บก็เอ่อนิดๆหน่อยๆนะไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นี่นะ ก็จะคุ้มหน่อยก็พวกเศษนี่แหละจะเอาไปย่อยนะ โอเค ไปครั้ง ครั้งที่สองครั้งนี้มีเทพการันตีด้วยนะครับหนึ่งตัวนะครับ โอเค ต้องทำใจหน่อยแล้วนะฮะเพราะว่าตั้งแต่สุ่มมาเจอแต่ตัวซ้ำๆกันตลอดเลยนะฮะโอเคไปเลยดีกว่าสามสองหนึ่งจัดมา ของามๆหนึ่งตัวปืบนั่นไงซ้ำอีกแล้วไงซ้ำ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 อยู่นั่นเนี่ยไม่คิดจะให้ตัวที่เราไม่มีเลยเหรอฮะถามจริงปะโทปะโทเห็นทองทองปะโทก็ช่างมันนะอ้าวโกดังเต็มขอเคลียร์โกดังแป๊บมากันต่อเลยนะครับผมมาปึ๊บเออครั้งที่เท่าไหร่วะลืมนับช่างมันนะโอ้ยโปเกมอนมาทำไมมาทำไมมาทำไมก็เศษชิ้นส่วนเศษชิ้นส่วนก็ได้มาสิบสองแปดก็พวกนี้ก็ยังไงก็มีหมดแล้วนะฮะโอเคไปต่อเลยปึ๊บปึ๊บอืมไม่เคยจะมีตัวใหม่ๆมาเลยนะขนาดเทพการันตียังตัวเดิมๆนะก็ช่างมันนะไปต่อเลยดีกว่าครับมาปึ๊บอืมไข่เร็วไม่ใช่ไข่เร็วสิเอออะไรสักอย่างเออช่างมันนะลืมชื่อไปแล้วนะครับมาเลยมาเลยเอาเออกี่รอบแล้ว สุ่มอีกสามรอบนะครับผมมา หนึ่งครั้ง ปึ๊บ มีลูกติดด้วย มีลูกติดด้วยปะโถ ตัวเดิมๆซ้ำๆนี่แหละ อีกสองรอบ จัดมางามๆหน่อย ฟืบ อืม กันปังกันปังก็เพิ่งจะ แปลงร่างไปเมื่อกี้นี่เอง ตัวนี้ก็เพิ่งจะเล่นไป ตัวนี้ก็มีอยู่แล้ว มารอบสุดท้ายนะครับผมมา สาม สอง หนึ่ง จัดมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดาบ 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 สีทองทองมาทำไม สีทองทอง มาทำไมสายฟ้ามาทำไม โอเคก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ มารับกันเลยดีกว่า แปดครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครั้ง ก็ ใช้ไปสองหมื่นนะ ก็ได้มา ไม่คุ้มเลยนะ หนึ่งหมื่น <laughs> โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงก็ได้มาก็ เอาไปย่อยอะไร ไอ ไออะไรล่ะ ไอหีบ ไอประดับเนี่ย พวกประดับเนี่ย ก็จะเอาไปยัดใส่นะครับ เราไม่ใช่สายเติมมาสิ เราไม่ได้เพชร เออ ไม่ได้ฟักทองกับเขาเลยนะ โอเค ไม่เป็นไรช่างมันนะครับ เออ รับ รับ ปึ๊บ มาดู zoroark กันดีกว่านะครับ zoroark เอ่อ บวก Attack เอ่อ รี รีตรงนี้ รู้สึกว่าจะรีได้หรือไม่ได้ไม่แน่ใจนะ แต่ก็ช่างเหอะ รีไปก่อนเลยนะครับ ใช้ไปห้าสิบ ปึ๊บ เออ ลืมดู โจมตีเป็นอะไรเนี่ย Special Attack โอเค Special Attack เอ่อ ก็บวกก็ดีแต่คือมันลบ ลบพลังป้องกันไงตัวมันบ้างอยู่แล้ว โอเค ขอรีอีกรอบนึงแล้วกัน ใช้เป็นหนึ่งร้อย โอ้ ไม่เอา โอเค รับมาเลยดีกว่า ปึ๊บ ไม่แน่ใจว่ารีตรงนี้มันรีได้ไหมนะ อ้าว ก็รับมาสิ อ๋อ โกดังเต็ม น่าจะได้แล้วแหละนะ เรียกมาเลยดีกว่า ปึ๊บ มาดูกัน รับไปก่อน มาดูกันว่า zoroark เราจะเป็นยังไง นิสัยจะเป็นยังไงนะครับ เอ่อ มันเป็นธาตุความมืดอย่างเดียวใช่ไหม โอเค ความมืดอย่างเดียวนะ ก็ล็อกไปก่อนเดี๋ยวลืมนะ เดี๋ยวไปเผลอย่อยทิ้งอีก โอเค zoroark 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 ก็ นิสัยนะ ดูนิสัย ลบ เอ่อ บวก speed โอเค เราไปขอรีนิสัย จะต้องรีนิสัยด้วยนะ ถึงจะเล่นได้ โอเค ก็มาสุ่มกาชาเฉยๆไม่เป็นไร นิสัยค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม เอาเป็นว่าวันนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่ามา มาสุ่มกาชาเฉยๆนะ เพราะว่าไม่ได้สุ่มนานแล้วนะ คือจะเก็บพวก เอ่อ ตัว ตัวอะไร ตัว buff ธาตุ จะไล่ไล่เก็บให้มันหมดหมดนะ ตัว buff ธาตุนี่ ทีมหลักก็ปล่อยไว้ก่อน ปล่อยไปก่อน ก็ให้เพิ่มได้เท่าที่เพิ่มมาแหละ ก็ไม่ได้ ไม่ได้อะไรมากมายนะ ก็จะเก็บตัวไว้เยอะไว้เล่นสนุกสนุกเฉยๆนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่หลับฝันดีครับผม